สวัสดีครับพ้อกันกับบ่าวพล Channel ครับผมมื้อนี้บ่าวพล พาพี่พาน้องมาเฮ็ดผัดกะเพราหอยแมลงภู่พี่น้อง อันนี้บ่าวพลตำพริกกระเทียมครับผม แล้วก็ตำพริกกระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปพี่น้องในกระทะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปผัดพริกกระเทียมให้หอมพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆเมนูแซ่บๆครับผมผัดกะเพราหอยแมลงภู่ ผัดพริกกระเทียมให้หอมๆพี่น้อง บัดทีนี้เราก็ใส่หมูสับลงไปแหน่จักหน่อยมื้อนี้บ่าวพลใส่หมูสับนำพี่น้อง ผัดหมูสับให้มันสุกพี่น้อง ผัดหมูสับให้สุกแล้วก็ ใส่หอยแมลงภู่ลงไปครับผม หอยแมลงภู่ต้มแกะเอาแต่เนื้อพี่น้องเนื้อล้วนๆเลยครับหอยตัวใหญ่ๆครับมื้อนี้ ผัดให้มัน เข้ากันพี่น้องผัดให้ หอยสุกหอยมัน เข้ากันกับหมูครับพี่น้อง หอยมันก็สุกแล้วล่ะ บัดทีนี้ก็ปรุงเครื่องใส่น้ำน้ำมันหอยลงไป น้ำตาลทรายเล็กน้อย ซอสปรุงรสฝาเขียวพี่น้องแล้วก็น้ำปลาครับ รสชาติ พี่น้องสามารถปรุงได้ตามต้องการนะครับเด้อสูตรบ่ตายตัวครับผม ก็ผัดให้เครื่องมันเข้ากันพี่น้อง ง่ายๆครับผม เฮ็ดแซ่บๆเลยมื้อนี้ บัดตาที่นี่ก็ใส่ใบกะเพราลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปได้หลายมันจั่งหอม เป็นเมนูง่ายๆครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องผัด กะเพราหอยแมลงภู่ ผัดเสร็จแล้วเราก็เอาไป ราดข้าวเลยพี่น้อง เป็นแบบ อาหารจานด่วนเลย มากินนำกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับผมผัดกะเพราหอยแมลงภู่ จั่งใดคันมักก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพล Channel นะครับ เป็นเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับเด้อ โอเคครับมื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ